เรียนท่านประธานสภา,าที่เคารพกับผมนายธนกรวังบุญคงชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับผมเห็นด้วยนะครับกับยติในการที่จะเสนอตั้งคณะกรรมการิการแก่นี่ครัวเรือนนะครับสาการนี้ครัวเรือนในปัจจุบันท่านประธานครับเรามีนี้ครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยสิล้านล้านบาทนะครับหรือร้อยละ90.7ต่อ GDP นะครับ และก็ในภูมิภาคเอเชียเนี่ยประเทศไทยเราอยู่อันดับสามที่หนี้ครัวเรือนสูงมากนะครับรองจากเกาหลีใต้และก็ฮ่องกงและก็เมื่อเราไปดูในข้อเท็จจริงท่านประธานครับร้อยละห้าสิบแปดเป็นหนี้ที่เริ่มจากทํางานนั่นหมายความว่าจบมาปั๊บเนี่ยนะฮะเป็นหนี้เลยเช่นเดียวอย่างผมเองกับสสจาาตาที่นั่งอยู่ข้างผมนี่นะฮะจำได้เลยท่านประธานเรียนจบมาปั๊บเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตเลย น,นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนี่รถยนต์นี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ก็เป็นนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหานี้จำเป็นจะต้องเร่งแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับท่านประธานครับสาเหตุของปัญหานี้ครัวเรือนเนี่ยมันเป็นมาทุกยุคทุกสมัยนะครับในปี2 5 6 1 62เนี่ยนะครับ เรามีตัวเลขนะครับนี่กลัวเรือนสัดส่วนต่อ GDP อยู่ประมาณร้อยละ80นะครับหลังจากนั้นร่านประธานในปี2563เนี่ยเกิดสถานการณ์โควิดนะครับซ้ําเติมพี่น้องประชาชนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนั้นเนี่ยร้านค้าห้างร้านต่างๆเนี่ยอะก็เราก็ตกงานนะครับแม้ว่ารัฐบาลนในขณนะนั้นเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะแก้ปัญหา เราเยียวยาพี่น้องประชาชนก็ทําได้แค่ช่วงหนึ่งนะครับไม่นานหลังจากโควิดท่านประธานเราเจอกับสงครามรัสเซียยูเครนอีกซ้ําเติมพี่น้องประชาชนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่านี่ครัวเรือนเนี่ยมันสะสมสะสมมาโดยตลอดนะครับในขณะนั้นเนี่ยในปี2565ท่านประธานครับผมเองก็ได้มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา เป็นนายกรั้ตรีนะครับก็ได้ประกาศให้ปี2 5 6 5นี้รท่านประธานเป็นปีแห่งการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนสิ่งที่รัฐบาลในขณะนั้นทำนะครับได้ร่วมกับแบงค์ชาตินะครับได้ร่วมกับสถาบันการเงินนะครับต่างๆของรัฐและก็ของภาคเอกชนนะครับเราดำเนินการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยการพักหนี้นะครับมีการจัดโครงการไกลเกลียต่างๆมากมายนะครับ ก็ได้ช่วยพี่น้องประชาชนในช่วงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลปัจจุบันนะครับก็ควรที่จะดำเนินการต่อในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อในความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองของท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับก็คือท่านเศรษฐาทวีสินก่อญาติที่เอ่ยนามนะครับเพราะว่ารัฐบาลที่แล้วนะครับ มีโครงการต่างๆมากมายนะครับที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลน,นี้ได้ดําเนินการต่อเนี่ยผมคิดว่าสามารถแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนท่านประธานครับที่ผ่านมาเนี่ยในรัฐบาลที่แล้วนะครับมีโครงการสําคัญอยู่หลายโครงการมากนะครับที่จะต้องผมก็อยากจะฝากให้รัฐบาลน,นี้เนี่ย ได้ดําเนินการต่อและผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้ทําต่ออย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวท,ท,ท่านประธานทราบไหมครับว่าก่อนโควิดเนี่ยเรามีรายได้เข้าประเทศท่านประธาน3ล้าน,ล,านล้านบาทนะครับจากการท่องเที่ยวนะครับแต่พอเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยสล้านล้านนี่หายไปเลยท่านประธานแต่ในขนาดนั้นเนี่ยเราดําเนินโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดประเทศได้ก่อนทั่วโลกนะครับนํามาซึ่งวันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวท่านประธานครับเข้ามาในประเทศไทยถึง29.5ล้านคนนะครับเงินเข้าประเทศมาแล้วเนี่ย1.25ล้านล้านบาทนะครับผมเห็นด้วยนะครับท่านประธานที่ท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยก็ได้ดำเนินการสารงานต่อในเรื่องของการท่องเที่ยวมีฟรีวีซ่าต่างๆเหล่านี้ และผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าเรามีมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีเนี่ยจะสามารถที่จะหาเงินเข้าประเทศได้อีกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่พี่น้องสสหลายท่านนะครับในเรื่องการเปิดสถานบริการตีสามีสี่เป็นโซนนิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งผมเห็นแล้วรัฐบ,บาลก็ดําเนินการอยู่และก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเรื่องที่สองท่านประธานครับจะต้องมีการส่งเสริมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลที่แล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์ได้ลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนเป็นหมื่นหมื่นกิโลท่านประธานรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่มอเตอร์เวย์ต่างๆมันเต็มรูปแบบที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นการลงทุนท่านประธานและก็ในขนาดนั้นนะครับธนาคารโลกนะครับได้ มีดัชนีวัดประสิทธิภาพของด้านโลจิสติกในปี6 6 2 5 6หนะครับหมวดโครงสร้างพื้นฐานนะครับท่านประธานทราบไหมครับว่าไทยเนี่ยอยู่อันดับ9ของโลกนะครับดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วรัฐบาลจะปัจจุบันเนี่ยทำต่อได้เลยเรื่องสุดท้ายท่านประธานครับโครงการ EEC ในขณะนั้นเนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ดำเนินการ EEC ตั้งแต่ปี2561ถึง2565เรามีการลงทุนถึง2ล้านล้านบาทท่านประธานวันนี้2 6 5ถึง2 7 0เนี่ยจะต้องมีการเรามีการวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องมีการลงทุนถึง2.2ล้านล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางด้านการลงทุน EEC เนี่ยมันก็ขยายไปได้อีกทั่วประเทศนะครับอย่างแลนด์บิทที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ทําเป็นระบบได้นะครับท่านประธานครับสุดท้ายนะครับการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยที่สูงขึ้นจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลภาคเอกชนต่างๆเนี่ยการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมเองนี่ก็เป็นหนี้ครัวเรือนมาตั้งแต่เด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่แต่เราบร,ารหิหารจัดการได้เพราะฉะนั้นจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับสุดท้ายจริงๆนะครับ วันนี้ผมเห็นสีหน้าท่านประธานดูจะเคร่งเครียดไปนิดหนึ่งนะครับแต่ในขณะที่ท่านประธานต้องขอชื่นชมท่านประธานนะครับแก้ปัญหานกลงหัวจุกนี้ท่านประธานยิ้มแย้มแจ่มใสามากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็อยากให้ท่านประธานได้มีบรรยากาศที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนนกลงหัวจุกนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับอีกสองท่านสุดท้ายนะครับท่านอนุสรเอี่ยมสะอาด